มือปราบสิบทิศภาคสาม ตอนที่สี่สิบ จอมบงการ จ่าสิบตำรวจเอกรงแค่นเสียงสถาน ต่อไปเนี้ยกูจับอะไรที่ไหนกูจะปาดกูจะไถแม่งที่นั่นไม่ส่งโรงพักเด็ดขาดเจ็บใจชิบหายเลยโว้ยเงินตั้งสามล้านแบ่งพวกกูคนละสามพันงานเนี้ยถ้าไม่มีไอ้อาทิตย์ไม่มีได้แดกขากันแล้วโว้ย รงเอ็งจำคำไอ้ก้องนั่นได้ไหมวะมันบอกว่าอย่าจับส่งโรงพักเลยเท่าก็เตะเนื้อเข้าปากเสือ ปากหมาเว้ยดาบพุทธเอกรงว่าเสียเสียงดังเพราะความข้างแค้นแน่นในอก จ่าสิบตำรวจอาทิตย์ซึ่งเก็บอารมณ์และความรู้สึกข้างแค้นไว้อย่างมิดชิดเอ่ยเสียงต่ำกับรุ่นน้องคนบ้านเดียวกัน ไหนลองบอกพี่มาสิเงินสามล้านเนี่ยใครได้เท่าไหร่ สิบตำรวจโทพิรุณเหลียวมองบริเวณนั้นนิดนึงเมื่อไม่มีใครจึงรีบจารนายทันที ผมแอบได้ยินมานะผู้กำกับสนามเอาไปล้านสองแสนรองขันตีเอาไปเจ็ดแสนรองสุรพงษ์สามแสนสวปอาริยะสองแสนสวสสกิจสองแสนร้อยเวรทำคดีแสนห้าหมื่นแล้วก็รองสวปชัยรัตน์หัวหน้าชุดของพวกพี่สองแสนหา ตำรวจทั้งสามหลุดปากสั้นๆตาเหลือกถลนเสมียนคดีหนุ่มเอ่ยขึ้นอีกเหลือห้าหมื่นรองขันตีก็เอามาจัดสรรให้พวกพี่นี่แหละครับโธ่หน้าอนาถนักพวกเราก็จับกุมเป็นชุดแรกโดยเฉพาะมึงไอ้อาทิตย์กลับได้ส่วนแบ่งแค่คนละสามพันในขณะที่นายตำรวจใหญ่ๆทั้งหลายนอนกระดิกเท้าเอาพัดลมเป่าพวงสวรรค์เฉยๆกลับได้รับส่วนแบ่งคนละสองสามแสนกูละเจ็บใจโว้ยอาทิตย์ เอกรงครวญเสียงเคลือพุทธเอาบ้างทำไมสัญญาบัตรถึงได้เอาเปรียบประทวนขนาดนี้วะหรือว่าเห็นฉันประทวนไปแค่เศษมนุษย์ ดาบพุทธไม่ต้องพูดเรื่องนี้หรอกก็เพราะสัญญาบัตรเอาเปรียบประทวนมากมายแบบนี้วงการของเรามาถึงได้ทรุดลงทุกทีในประเทศที่เขาเจริญแล้วอย่างอเมริกาช่องว่างระหว่างประทวนกับสัญญาบัตรมีน้อยเหลือเกิน เอกรงแค่นเสียงสั่นสะท้าน ตกลงพี่อาทิตย์แต่จำยังไงครับเนี่ยเพราะพี่เป็นคนจับกุมคดีนี้ก็ว่าได้ถ้าไม่มีพี่สักคนก็ไม่เกินเงินสามล้านใช่ไหมครับ พี่รุนจี้จุดตำใจของรุ่นพี่คนบ้านเดียวกัน เออ อาทิตย์สูดลมเข้าปอดหนักหน่วงพลางหันไปทางดาบพุทธกับจ่าเอกรง ผมจะขึ้นไปพูดกับท่านผู้กำกับดูจะไปด้วยกันไหมเอออาทิตย์กูไม่ละกลัวเดือดร้อนทีหลังว่าคิดว่าให้หมามันแดกไปก็แล้วกัน เอกรงรีบบอก พุทธรีบสอดข้าก็เหมือนกันอาทิตย์แก่แล้วไม่อยากโดนนายเอาปูนหมายหัวว่ะเองขึ้นไปคนเดียวเหอะ ตกลงเดี๋ยวก่อนอาทิตย์มึงบอกกูกันดาบพุทธก่อนสิมึงจะขึ้นไปพูดกับท่านผู้กำกับแบบไหนยังไง จ่าเอกรงคว้าข้อมือจ่าอาทิตย์เพื่อนร่วมรุ่นไว้พลางถามเสียงรัว กูจะถามเป็นข้อข้อไปก็ไม่พ้นจำนวนเงินเป็นหลักนั่นแหละ อาทิตย์บอกเสียงขรึมงั้นก็ขึ้นไปเหอะกูก็ดาบพุทธจะอยู่รอตรงนี้แหละเพื่อน ถ้าได้เพิ่มก็ต้องได้เหมือนเหมือนกันนะกลุ่มเรา ฮือ เขารับคำสั้นๆแล้วเดินขึ้นชั้นบนอีกครั้งโดยมีพิรุณตามไปแต่ก็แวะห้องทำงานของตนเสียก่อนและได้แนะนำอะไรๆกับอาทิตย์อีกหลายอย่าง ผู้กำกับสนามเพิ่งส่งแขกออกจากห้องต้องรับแขกลูกน้องคนสำคัญจึงรีบถามอย่างนุ่มนวลอารมณ์ดีที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะชั่วค่ำคืนเท่านั้นจ่าหนุ่มคนนี้ทำเงินล้านให้ มีอะไรข้องใจเพิ่มเติมเหรออาทิตย์ผมอยากจะเรียนถามเฮ้ยช้าๆก็ได้ใจเย็นๆนั่งลงก่อนแล้วค่อยพูดค่อยจากันขอบคุณครับ จ่าอาทิตย์เอ่ยเบาๆพลางนั่งลงเก้าอี้หน้าโต๊ะด้วยสีหน้าที่เก็บงำอะไรๆไว้อย่างมิดชิด ผู้กำกับสนามยื่นหน้าถามอย่างนุ่มนวลอีกว่า ถามมาได้เลยตอนนี้ผู้กำกับว่างพอดีเลยไม่มีแขกแล้วละ ท่านเป็นคนจัดสรรเงินหรือครับเปล่านะรองขันตีเป็นคนจัดการหมดเพราะถือว่างานนี้รองขันตีเป็นแม่งานถึงได้เงินจำนวนนี้ขณะเดียวกันอาทิตย์กับพวกก็เป็นหน่วยทะลวงฟันอยู่ทางโน้นจึงได้ผู้ต้องหามามีอะไรเหรอถึงถามแบบนี้นะ ผมกระดาบพุทธและจ่าเอกรงได้คนละ สามพัน บาทครับเฮ้ยพูดเป็นเล่นผมพูดจริงครับผมจะกล้าโกหกท่านผู้บังคับเหรอ พูดใหม่นะเราได้เท่าไหร่นะ สามพัน หรือ สามหมื่น เมื่อกี้ผู้กำกับฟังไม่ทัน สามพัน บาทครับท่านหาทำไมได้น้อยแบบนี้หรือรองขันตีมีเหตุผลอะไรซึ่งไม่น่าจะมีนะเพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม เอ โดยเฉพาะอาทิตย์จะต้องได้มากกว่าคนอื่นหมดตามรายละเอียดที่นั่น พันตำรวจเอกสนามชงนขอโทษครับถ้าท่านผู้กำกับเป็นคนจัดสรรปันส่วนแล้วก็อย่างผมสมควรจะได้เท่าไหร่ครับผมรบกวนถามแบบนี้แหละ เขานอบน้อมอย่างยิ่งเพราะผู้อยู่เบื้องหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของโรงพักแห่งนี้แถมยังเป็นคนที่ใช้วาจาสุภาพกับลูกน้องทุกคนเสมอมา น่าจะห้าหมื่นขึ้นนะ อาทิตย์รู้ในทันทีว่าผู้กำกับดึงคำพูดเพื่อไม่ให้รองขันตีเสียคนไปมากกว่านี้เพราะเขาทราบจาก สิบตำรวจโทพิรุณว่าแต่เดิมนั้นที่ประชุมมีความเห็นว่าควรจะให้เขาถึงแสนบาทแต่รองขันตีรับไปจัดการทั้งหมดและรับผิดชอบถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ครับผมรบกวนถามท่านผู้กำกับเพียงเท่านี้แหละผมขอลาเดี๋ยวก่อนอาทิตย์ผู้กำกับเห็นว่าได้น้อยเกินไปจะเรียกร้องขันตีมาจัดสรรปันส่วนใหม่นะอาทิตย์อาจจะได้เพิ่มอีกหมื่นสองหมื่นซึ่งก็ยังดีกว่าสามพัน ผมว่าไม่ต้องแล้วล่ะครับท่านอ้าวทำไมล่ะไม่อยากได้เพิ่มเหรอ พันตำรวจเอกสนามถามเสียงรัวแต่ไม่รุนแรงแต่อย่างใด ท่านรองขันตีพอใจที่จะให้ผมแค่สามพันและท่านก็คงคิดดีแล้วล่ะครับแต่ถ้าท่านผู้กำกับเชิญมาพบแล้วสั่งให้จัดสรรเงินเพิ่มให้ผมจะเป็นการฝืนใจฝืนความรู้สึกและก็ฝืนความตั้งใจของท่านรองขันตีเสียเปล่าๆครับอันความกรุณาปราณีน่ะจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองจากจิตจากใจไร้การบีบบังคับใดๆทั้งสิ้นท่านให้แค่นี้ผมก็เอาแค่นี้ล่ะครับ งั้นเอาอย่างนี้ในฐานะที่อาทิตย์เป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณดีมีความเป็นตำรวจเต็มร้อยจนสามารถจับผู้ต้องหาได้จะเอาส่วนของผู้กำกับเองเพิ่มให้อีก เจ็ดพัน รวมเป็นหมื่นหนึ่งตกลงตามนี้นะ จ่าสิบตำรวจอาทิตย์รีบยกมือไหว้ทันที ขอบพระคุณท่านผู้กำกับมากครับเอาเป็นว่าผมไม่ขอรับในส่วนของเงินแต่จะขอความกรุณาท่านสักอย่าง ว่ามาได้เลยไม่ว่าสองขั้นหรือลาพักผ่อนผู้กำกับอนุญาตทันที ผมขอท่านเป็นกรณีพิเศษในการออกสืบสวนคดียาเสพติดทุกชนิดครับณเวลานี้แล้วผมพอจะมีช่องทางจับได้ไล่ทันพวกมันแล้วล่ะครับกับมีหมาที่ผมฝึกดมกลิ่นยาเสพติดทุกชนิดครับ โอ้วิเศษมากผมจะออกคำสั่งเป็นกรณีพิเศษเดี๋ยวนี้เลยให้คุณออกสืบสวนคดียาเสพติดโดยเฉพาะเลยแต่จะลงบันทึกประจำวันให้ครั้งละสิบห้าวันก็แล้วกันครับผม อาทิตย์รับคำเสียงกระหึ่ม ผู้กำกับวัยห้าสิบเศษนิดๆยื่นหน้าเอ่ยเป็นเสียงกระซิบทั้งทั้งที่อยู่กันเพียงสองคนเท่านั้น ผู้กำกับจะไปอบรมที่กรมหนึ่งสัปดาห์จะเดินทางวันพรุ่งนี้เช้าถ้าอาทิตย์ได้เบาะแสอะไรช่วงที่ผู้กำกับยังไม่กลับมาแล้วก็อย่าเพิ่งลงมือจับกุมนะรอให้ผู้กำกับกลับมาเสียก่อนค่อยลงมือเข้าใจนะ ยิ่งกว่าเข้าใจเสียอีกครับเฮ้อนายแต่ละคนทำไมถึงเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กันหมดแบบไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอไม่คิดเลยว่าสักวันสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นพิษกับตนเองบ้าง จ่าอาทิตย์คิดในใจอย่างรวดเร็วแต่ก็พูดออกมาว่าเข้าใจครับผมดีมาก ผู้กำกับสนามบอกเสียงกระหึ่ม พยายามสืบจับรายใหญ่ๆเพื่อตัดโค่นไม้ใหญ่ให้ล้มไงรายเล็กๆไว้ทีหลังพวกนี้บ่อนทำลายชาติทั้งสิ้นโอเคล่ะ ครับผมขอลาท่านเลย เดี๋ยวก่อนอาทิตย์ต้องเซ็นบันทึกประจำวันออกตรวจเอ้ยออกสืบสวนคดียาเสพติดเป็นลายลักษณ์อักษรให้จำไว้ด้วยว่าออกจากโรงพักต้องลงบันทึกประจำวันให้เรียบร้อยมีอะไรเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นเกราะป้องกันตัวเราเข้าใจนะ จากนั้นผู้กำกับพูดนุ่มและมีหลักการก็วอเรียกเสมียนบันทึกประจำวันชั้นที่หนึ่งให้นำสมุดบันทึกประจำวันขึ้นมาในห้องผู้กำกับซึ่งเดี๋ยวเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยทั้งอาทิตย์และเสมียนบันทึกประจำวันก็ออกไปจากห้อง ผู้กำกับสนามกำลังจะฝันหวานคดีรายใหม่ที่จ่าอาทิตย์ผู้มีไหวพริบดีคนนี้จะป้อนเข้ามาเมื่อเขากลับจากการอบรมที่กรม เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เชิญ ขออนุญาตครับ พันตำรวจโทขันตีนั่นเองซึ่งหุนหันเข้ามาแล้วรีบนั่งลงเก้าอี้หน้าโต๊ะของผู้กำกับพร้อมถามเสียงรัว ไอ้อาทิตย์มันมาฟ้องท่านเรื่องส่วนแบ่งใช่ไหมครับไม่เชิงฟ้องนะขันตีอาทิตย์มาถามผมว่าผมเป็นคนจัดสรรปันส่วนเงินเหรอผมก็บอกว่าเปล่าเรื่องจัดสรรเงินน่ะเป็นเรื่องของรองผู้กำกับขันตีรับไปทำทั้งหมดแต่คุณก็จัดสรรให้อาทิตย์น้อยไปนาน่าจะได้สักสามหมื่นห้าหมื่นก็ยังดีแค่สามพันมันน่าเกลียดไปหน่อยโดยเฉพาะอาทิตย์หน้า ผู้กำกับครับเรื่องแบบนี้ผมรู้ดีขืนแบ่งให้พวกชั้นประทวนมากๆพวกมันจะได้ใจเราจะต้องมีลิมิตหรือเพดานเอาไว้อย่าง สามพัน เนี่ยถือว่ากำลังดีสำหรับชั้นประทวนครับและถือเป็นมาตรฐานด้วยเอองั้นก็แล้วแต่คุณเถอะส่วนอาทิตย์น่ะก็ควรจะได้เท่าๆกับกลุ่ม เอ ขืนให้มากกว่านั้นมันก็สำคัญตนผิดอีกนั่นแหละต้องกดหัวไว้ไอ้พวกเนี้ยท่านผู้กำกับเชื่อผมเถอะครับ เออเออ ตอนนี้ผมออกคำสั่งใหม่ให้อาทิตย์มันฉายเดี่ยวออกสืบเฉพาะยาเสพติดโดยเฉพาะผมให้ลงบันทึกประจำวันไปครั้งละสิบห้าวันเนื่องจากผมเชื่อศักยภาพของจ่าคนเนี้ยว่าจะต้องคว้ารายใหญ่ๆป้อนให้เราอีก เห็นไหมล่ะครับท่านมันได้ สามพัน บาทก็ดีใจจนเนื้อเต้นแล้วคราวนี้มันก็ขยันหารายใหม่มาให้เราอีกถ้าตั้งเพดานเสียสูงลิบเช่นให้ห้าหมื่นเราก็ต้องแบ่งปันให้มันในอัตรานั้นตลอดไป ก่อนแล้วแต่คุณนะขันตีผมไปอบรมแค่สัปดาห์เดียวมีอะไรให้รอผมกลับมาสักก่อนพวกเราทำอะไรต้องเป็นทีมมันถึงจะไร้ปัญหาผมอยู่โรงพักไหนก็ทำแบบนี้แหละ ครับท่าน จากนั้นรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนก็ออกจากห้องผู้กำกับด้วยความโล่งอกเมื่อรู้ว่าอาทิตย์ไร้พิษสงใดๆเช่นชั้นประทวนนายอื่นๆ จ่าสิบตำรวจอาทิตย์ลงมาพบดาบตำรวจพุทธและจ่าสิบตำรวจเอกรงณที่ศาลาพักผ่อนของตำรวจและผู้มาติดต่อข้างๆโรงพัก เฮ้ยอาทิตย์ผู้กำกับว่ายังไงบ้าง ดาบพุทธกับจ่าเอกรงถามแทบจะเป็นประโยคเดียวกันไม่มีอะไรท่านให้ผมออกสืบสวนยาเสพติดโดยเฉพาะครั้งละสิบห้าวันส่วนเรื่องเงินก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม จ่าอาทิตย์พยายามบอกกับผู้ร่วมงานโดยซุ้มเสียงที่ให้เป็นปกติมากที่สุดเก็บงำความรู้สึกชนิดนั้นไว้อย่างมิดชิดไม่แสดงออกมาให้ทั้งสองเห็นเป็นอันขาด เฮ้อโล่งอกไปทีข้าก็ไอ้หลงกลัวท่านผู้กำกับจะเล่นงานเองนะสิอาทิตย์เพราะมันอาจไปถามเรื่องเงินเรื่องทองกับท่าน ดาบพุทธผ่อนลมหายใจออกมา จ่าเอกรงก็เบาใจ เดี๋ยวไปล่อเบียร์เย็นๆรอพี่ลุ้นมันบ่ายๆค่อยกลับตู้ยามนางแล ฮือ จ่าอาทิตย์พยักหน้ารับ เดี๋ยวก่อนอาทิตย์ทำไมท่านผู้กำกับถึงสั่งเองคนเดียวออกสืบสวนคดียาเสพติดวะไม่ใช่อะไรหรอกของอย่างเงี้ยคนเดียวหัวหายวะ พุทธรีบถามและก็เตือนสติ ผมก็ไม่ทราบครับแต่คนเดียวมันคล่องตัวดีเหมือนกันผมไม่ได้ไปจับกุมนี่เพียงแต่ไปสืบสวนเท่านั้นแหละ อาทิตย์รีบตอบให้พุทธหายคลางแคลงใจ งั้นก็แล้วไปเป็นลูกไล่เขามันก็อย่างนี้แหละใช้ให้ไปไหนก็ต้องไปคนสั่งการอยู่ในห้องแอร์ถ้าตายพวกเราตายก่อนแต่ถ้าแบ่งปันผลประโยชน์แล้วก็พวกห้องแอร์ได้มากกว่าร้อยเท่าพันเท่าโอ้ยเมืองไทยเป็นเสียอย่างเงี้ยเบื่อเว้ยเซ็งเว้ย ดาบพุทธเซ็งชีวิตรับราชการขึ้นมาทุกวันทั้งทั้งที่เหลือเวลาเกษียณอายุราชการอีกตั้งเกือบสิบปี กองร้อยทหารพรานที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง บ่ายคล้อยแล้วพันตรีผุดผ่องก็ยังคงนั่งทำงานในห้องที่บก.ร้อยคนเดียวอย่างเงียบงันปกติเวลาเท่านี้แล้วผบ.ร้อยมักจะขึ้นบ้านพักเพื่อพักผ่อนหรือไม่ก็ไปตรวจจุดเฝ้าตรวจทั้งห้าจุด ทหารประจำบก.ร้อยซึ่งประกอบด้วยร้อยเอกสงบรองผบ.ร้อยจ่าสิบเอกชนะจากกองร้อยสิบเอกพลพนักงานสื่อสารและทหารอีกสองนายซึ่งเป็นเสมียนกองร้อยต่างก็อยากจะลงจากกองร้อยก็ลงไม่ได้เพราะผบ.ร้อยยังอยู่ในห้อง ปกติแล้วพันตรีผุดผ่องมีทหารพรานประจำตัวสองนายซึ่งไปไหนๆหรืออยู่ประจำกองร้อยก็จะมีทหารพรานทั้งสองนายคอยรับใช้ คือทหารพรานราวีกับเดช นอกจากจะเป็นทหารพรานประจำตัวผบ.ร้อยแล้วทั้งสองยังเป็นเสมียนกองร้อยทำงานด้านหนังสือต่างๆช่วยจากกองร้อยกับช่วยด้านสื่อสารด้วยเพราะทหารพรานทั้งสองจบชั้นมัธยมปลายทั้งคู่ยังเป็นทหารเกณฑ์มาแล้วผบ.ร้อยจึงไว้วางใจ พันตรีผุดผ่องชะเง้คอมองออกไปทางหน้าต่างที่ห้องทำงานบ่อยครั้งพึมพำเบาๆเดชนี่ยังไงวะไปหาข่าวแค่ตู้ยามตำรวจภูธรแค่นี้เองป่านนี้น่าจะกลับมาแล้วนี่สี่โมงครึ่งเข้าไปแล้วได้ข่าวไม่ได้ข่าวยังไงน่าจะกลับมาได้แล้วนา ที่แท้พันตรีผุดผ่องยังไม่ยอมลงจากบก.ร้อยก็เพราะรอนายทหารพรานคนสนิททั้งสองนั่นเอง เฮ้ยนั่นลาวีกลับมาแล้วผบ.ร้อยทหารพรานหลุดปากเบาๆเมื่อมองผ่านหน้าต่างลงไปเห็นทหารพรานราวีบึ่งมอเตอร์ไซค์วิบากเข้าประตูรั้วมาจึงบ่นต่ออีกเดชนี่ยังไงนะอยู่ใกล้แค่นี้ไม่ยอมกลับมารายงานมันยังไงกัน ครู่ต่อมา อาสาทหารพรานราวีก็รีบเข้ามาในห้องโดยอยู่ในชุดพลเรือนทั่วๆไปแบบปอนๆด้วยรีบชิดเท้าทำความเคารพลากเก้าอี้มานั่งพร้อมกับขยับเข้าชิดโต๊ะ ได้เรื่องแล้วครับผู้กอง งั้นก็ว่ามาทุกอย่างเป็นไปตามที่ผู้กองคาดการไว้ไม่มีผิดเลยตั้งแต่ผู้กำกับโรงพักงุ้มฟ้าลงมาเล่นแร่แปรธาตุกันสนั่นโรงพักโดยมีรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนที่ชื่อขันตีเป็นแม่งานครับ ถือมีดคมกริบปาดปาดเฉือนเฉือนมีพนักงานสอบสวนและก็ร้อยเวรเป็นผู้ช่วย คดีเนี้ยงานนี้ใช้เดิมพันติดปลายนวมสูงถึงสามล้านบาทครับตอนแรกผู้กำกับเรียกเอาจากผู้ต้องหาถึงสี่ล้านหน้าตาเฉยแต่ผู้ต้องหาพอมีเส้นก็เลยต่อรองกันเหลือสามล้านถ้วนๆครับ ทหารพรานราวีบรรยายอย่างคล่องปากเพราะมีความรู้ในด้านนี้เนื่องจากกำลังเรียนวิชากฎหมายในมหาวิทยาลัยเปิด พันตรีผุดผ่องนั่งฟังหน้าเคร่งเครียดถ้าสังเกตดีๆจะพบว่ากรามสองข้างบดกันเป็นสันโนนแล้วก็เอ่ยออกมา เงินทองจ่ายกันเรียบร้อยครับแหล่งข่าวบอกว่าจ่ายกันตั้งแก่รุ่งสางของวันนี้พอสว่างเต็มที่ผู้ต้องหาที่ชื่อก้องหรือชื่อเต็มๆก้องเกียรติก็อันตรธานจากห้องขังกลายเป็นพม่าห้าร้อยปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเข้าไปแทนที่ยาบ้าสองหมื่นเม็ดก็เหลือเพียงยี่สิบเม็ดครับ เฮ้อระยำที่สุดเลย ผุดพองระบายเป็นคำพูดออกมาสีหน้าท่าทางยังคงเคร่งเครียดเหมือนเดิมแถมยังออกอาการเกลียดชังตำรวจภูธรออกนอกหน้าด้วย แหล่งข่าวบอกกับผมว่างานนี้มีผู้ผิดหวังอย่างแรงอยู่คนหนึ่งซึ่งผิดหวังรุนแรงด้วยครับ ผิดหวังเรื่องอะไรยังไงแล้วก็เป็นใครวะผบ.ร้อยรีบถามเสียงกระหึ่ม ผู้กองคงไม่ลืมชื่อจ่าอาทิตย์ที่ตู้ยามนางแลนะครับไม่ลืมหรอกก็เองมาบอกข้าว่าจ่าคนนี้ใช้หมาดมกลิ่นยาบ้าที่ซุกมาก็กองกระหล่ำปลีท้ายรถไม่ใช่เหรอลาวี ใช่ครับถ้าไม่มีจ่าหัวไวคนนี้และก็ไม่มีหมาที่ชื่ออีขาวก็ไม่มีงานมหกรรมพลิกสำนวนกินแหลกเช้ามืดสามล้านบาทถ้วนอย่างแน่นอนครับ <laughs> แล้วจ่าคนนี้มันเจอตอหรือว่าเจออะไรว่ามาเร็วๆเจอแห้วหัวเล็กๆสิครับผู้กองหมายความว่ายังไง พันตรีผุดผ่องถามเสียงดัง ในตำรวจสัญญาบัตรทั้งหลายบนโรงพักงุ้มฟ้าแบ่งเค้กกันอย่างมโหฬารผู้กำกับโรงพักได้ล้านสองรองผู้กำกับที่คุมงานสอบสวนหรือคุมคดีเอาไปเจ็ดแสนนอกนั้นก็คนละสองสามแสนแม้แต่ร้อยตำรวจโทชัยรัตน์ที่เป็นหัวหน้าตู้ยามนางแลก็คว้าได้สองแสนบ้าแดกหากันจังแล้วยังไงอีกปรากฏว่าจ่าอาทิตย์ฮีโร่งานเนี้ย ได้เค้กก้อนเท่าแห้วอย่างที่ผมว่าคือได้ สามพัน บาทครับเฮ้ยพูดใหม่นะ สามพัน หรือ สามหมื่น ผบ.ร้อยเสียงดัง สามพัน บาทถ้วนๆครับผู้กองบัดซบที่สุด จ่าอาทิตย์เก๊กสิมที่สุดพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแหล่งข่าวบอกผมว่าจ่าอาทิตย์ไม่ยอมกลับตู้ยามอีกเลยตะเลิดเปิดเปิงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันก็แน่ละสิอุตส่าห์ใช้ไหวพริบปฏิภาณในการตรวจจับยังใช้หมาที่ฝึกฝนมานานจนจับได้ตั้งสองหมื่นเม็ดแล้วส่งดำเนินคดีเจ้านายในห้องแอร์กลับย้ำเสียเละปันส่วนมาให้แค่สามพันเป็นค่าระเบิดโรงพักแม่งเลย พันตรีผุดผ่องโพล่งเสียงดังเพราะมีอารมณ์ร่วมไปด้วย นอกนั้นยังไม่รู้ว่าจะได้คนละเท่าไหร่ผมหมายถึงตำรวจที่ตู้ยามซึ่งร่วมจับกุมดูดูแล้วก็คงละสองสามพันบาทขนาดจ่าฮีโร่ยังได้แค่สามพันนับประสาอะไรกับพวกที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอสราวีรายงานจนเหนื่อย ข้าสนใจเรื่องนี้ว่าราวีสนใจยังไงครับผู้กอง ก็เห็นใจจ่าอาทิตย์นะสิวะ ทุกคนคิดเหมือนกับผู้กองเลยครับเอ็งหมายถึงใครตำรวจทั้งโรงพักและก็ชาวตลาดงุ้มฟ้าที่รู้เรื่องนะสิครับต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันขลมสาปแช่งในตำรวจใหญ่ๆบนโรงพักกันหมด งั้นข้ามอบให้เองค้นหาจ่าอาทิตย์แล้วใช้วาทะเกลี้ยกล่อมมาพบข้าหน่อยไม่ใช่อะไรอยากดูหน้าคนเก่งหน่อยและอย่างน้อยข้าจะกล่าวคำว่าขอแสดงความเสียใจที่ได้รับความเอารัดเอาเปรียบอย่างน่าชังที่สุดด้วย